ถ้าพูดถึงว่าคนเราเนี่ย ถ้าคิดว่าอะไรมัน มันมองไปข้างหน้า แล้วก็ มองไปแบบไร้ทิศทาง มันเหมือนกับทุกอย่างมันคือภาระที่เราแบกอยู่ ดูมาตั้งแต่พ่อแม่ ภาระครอบครัว ญาติพี่น้อง ผัวเมีย ลูก หลาน ถือว่าเป็นภาระทั้งหมด ถ้าเราคิดว่าเป็นภาระ ทีนี้ถ้าเกิดเรามองตามความเป็นจริงว่า ความเป็นมนุษย์ความเป็นคนเนี่ยมันต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว มองว่าทุกอย่าง เป็นเพียงสิ่งที่เราคิดว่าเป็นหน้าที่ เราจะรู้สึก กับ ความสุข ที่เราจะรับผิดชอบ ความสุขที่เราจะตั้งใจอยู่กับเขา ถ้าวันนี้เพียงแค่ทุกคน พอใจตั้งใจที่จะอยู่กับภาระเหล่านั้น ตั้งใจที่จะอยู่กับปัญหาเหล่านั้น ตั้งใจที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเดี๋ยวนี้ แล้วมีจังหวะมีโอกาสดีๆ ค่อย สร้างความอิสระให้กับความคิด จิตวิญญาณ และก็ร่างกายตัวเองอีกครั้งหนึ่ง โลกจะสวยงามมาก ในขณะที่เรากำลังวุ่นวายอยู่กับภารกิจต่างๆ ภาระครอบครัว ภาระสังคม ภาระการเงิน ภาระหนี้สิน ภาระครอบครัว สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย ในขณะเดียวกัน เราจะทิ้งไม่ได้คือเรื่องสุขภาพ สุขภาพเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าจะต้องซื้ออาหารเสริมกิน จะต้องออกกำลังกาย หรือ จะต้องพักผ่อนเพียงพอ นั่นเป็นเพียงปัจจัยเล็กๆแต่ปัจจัยหลักใหญ่ๆเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่าสุขภาพคืออะไรก่อน ถ้าวันนี้ทุกคนสามารถที่จะควบคุมระบบอารมณ์ กาย ใจ ความคิด ต่างๆนานาที่เรามี ให้มันอยู่ปกติ ให้มันอยู่ปกติสุข ให้มันเป็นปกติสุขเนี่ย นั่นคือ นั่นคือพลังชีวิตชนิดหนึ่งเลย มันเป็นวิชาอีกวิชาอีกแขนงหนึ่งที่ ที่ทุกคนควรเป็น ไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ ไม่ว่าเราจะคิดอะไรอยู่ ไม่ว่าเราจะผิดหวังสิ่งใดอยู่เนี่ย สิ่งแรกที่มนุษย์ไม่อยากเห็นไม่อยากพบ คือไม่อยากเห็นตัวเองเศร้า ไม่อยากเห็นตัวเองหมองคล้ำ ไม่อยากเห็นตัวเอง อ้วนจนเกินไป ไม่อยากเห็นตัวเองขี้เหร่ พูดได้ง่ายคือไม่อยากเห็นสภาพร่างกายของตัวเองที่มันแย่ คนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชาย เป็นใครก็แล้วแต่ สิ่งที่เขาอยากเห็นคือเขาอยากเห็นเขามีความสดชื่นอยู่ตลอดเวลา เขาอยากเห็นเขามีความสุขอยู่ตลอดเวลา เขาอยากเห็นพลังชีวิตที่มัน โชว์ออกมาที่มันปรากฏออกมาให้ตัวเองได้เห็น ไม่ว่าจะในกระจกหรือ ในสังคมหรือคนอื่นมองเข้ามาเนี่ย ทุกคนจะต้องการอยากเห็นตัวเอง ดูดี หน้าตาดี ผิวดี สมองดี ความคิดดี ออร่า มีออร่า ทุกคนปรารถนาสิ่งนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ที่ผมเคยบอกว่า มันอาจจะไม่ต้องใช้เงิน ก็สามารถรักษาสิ่งเหล่านี้ได้ มีสิ่งเหล่านี้ได้ นั่นคือต้องใช้อารมณ์ ใช้การปรับอารมณ์ ใช้การจัดระเบียบ วินัยให้กับชีวิตในแต่ละวัน จัดระเบียบวินัยให้กับชีวิตในแต่ละนาทีในแต่ละชั่วโมงว่าอะไรก่อนอะไรหลัง จัดระเบียบการแก้ปัญหา ทำเป็นโซนโซนไป โซนนี้โซนปัญหา โซนนี้โซนความสุข เวลานี้เป็นเวลาแห่งการทำงาน เวลานี้เป็นเวลาแห่งความสนุก เวลานี้เป็นเวลาแห่งการทำอารมณ์คลื้นเคลง เวลานี้เป็นอารมณ์แห่งการใช้สติปัญญา เวลานี้เป็นเวลาที่ต้องฝึกจิตฝึกความคิดต่างๆ ถ้าเกิดใครสามารถที่จะ ทำสิ่งเหล่านี้ได้ แบ่งเวลาในการปรับอารมณ์แบบนี้ได้ คนนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ โชคดีพอสมควร ยิ่งกว่าทรัพย์เป็นไหนๆ ทุกคนไม่อยากเห็นตัวเองแก่ ไม่อยากเห็นตัวเองขี้เหร่ ไม่อยากเห็นตัวเองเศร้าหมองอย่างแน่นอน สิ่งที่ทุกคนทำได้ โดยยังไม่ต้องพึ่งเงิน ไม่ต้องพึ่งปัญหาเสร็จ รอปัญหาเสร็จก่อนนะ มีเงินก่อนนะ ถึงจะทำความดี ไม่ต้องรอละ ทำอารมณ์เลย ทำอารมณ์ให้ดีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอาศัยเงินไปซื้อ นอนหลับก็ไม่ได้อาศัยเงินซื้อ เงินซื้อความนอนหลับดีไม่ได้ เงินซื้ออารมณ์ดีไม่ได้ ทุกอย่างเหล่านี้เราต้องสร้างเอง เราต้องทำเองจริงๆ ทุกคนต้องการเห็นตัวเอง มีความสุข ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความสุขตลอดไปครับ ตลอดชีวิตครับ